สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่กิจกรรมSquid Game ของแอป True Money Wallet กันอีกรอบหนึ่งนะคะ กิจกรรมนี้แลกเขาเรียกอะไรลุ้นรับรางวัลฟรี ซึ่งมูลค่ารวมที่เขาแจกตอนนี้จะอยู่ที่ 18 ล้านบาท ซึ่งเป็นยอดเงินรวม 18 ล้าน ก็ไม่น้อยนะ ไม่น้อย 18 ล้าน กับคนทั้งประเทศ ถ้าถามว่าแล้วมันจะได้เยอะแค่ไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของเรา ถ้าเรามีเพื่อนเยอะเราก็อาจจะได้เยอะ แต่ถ้าเรามีเพื่อนน้อยเราก็จะได้แค่ 4-5 อันประมาณนี้นะคะ ส่วนคนที่โชคดีสุดๆ กดที่ลิงก์ กดโอนเงิน1สตางค์ให้เพื่อน แล้วรับหัวใจ 2 ดวง เรากดครั้งแรกเราได้ 20 บาท 50 บาท 100 เราก็ถอนออกได้เลย อันนี้สำหรับคนที่โชคดีจริงๆ แต่ว่าถ้าใครที่ได้ครั้งละ 5 บาท 10 บาท อย่างเงี้ย มันยังขาดอีกนิดนึง มันไม่ได้ เราก็ไปหาเพื่อนเอานะคะ กิจกรรมนี้ 1 คน 1 สิทธิ์เท่านั้น ใครที่เข้าไปอยู่ตามกลุ่มต่างๆ แล้วเห็นเขาเขียนไว้ว่าโอนมา เอ้ยไม่ใช่ กดมากดกลับไม่โกง แลกกันกดอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า 1 คน 1 สิทธิ์เท่านั้น แล้วกิจกรรมนี้เขาจะหมดเขตวันที่ 19 นี้แล้วนะคะ ก็พยายามนิดนึงนะ ถ้าอยากได้เงินฟรีก็พยายามนิดนึง ส่วนใครที่ยังไม่มีก็ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ส่วนการเล่นเกมก็ได้หัวใจมาก็กดเล่นเกม เสร็จแล้วก็กดหยุด ก่อนน้องจะหัน เราจะกดก็ได้ ถ้าเราอยากให้หยุดไว้เราก็กด แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสเราก็ไปเรื่อยๆ แล้วก็เขาจะหยุดของเขาเองอัตโนมัติ เราหยุดได้ที่คะแนนเท่าไหร่เราก็จะได้เงินตามนั้น ส่วนโชคชั้นที่ 2 ก็ตามนี้นะคะ แคปรูปไว้แล้วก็ไปโพสต์ต่างๆ ไปโพสต์ตามโซเชียลต่างๆ แล้วก็ใส่แท็กตามนี้ ถ้าเขาสุ่มได้เราก็จะได้รับรางวัลเพิ่มอีก 5,000 นะคะประมาณนี้ละกันสำหรับการมาพูดคุยสั้นๆเกี่ยวกับกิจกรรมแจก True Money Wallet ของแอป True Money Wallet กิจกรรมฟรี รีบเล่นนะคะ อันนี้ฟรีจริงๆ 100% ใครสนใจลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ